กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักควายไทยทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ พาเพื่อนๆมาติดตามสถานะ ใกล้คลอดนะครับของแม่มะลินะครับ นี่นะครับตอนนี้ อ่ากระโพกก็เริ่ม หลูบลงแล้วนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับ มีน้ำขาวๆปนเลือดออกมานะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆมาติดตามกันสำหรับเพื่อนๆท่านใด อยากเห็นควายออกลูกนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามไว้เลย ตอนนี้มีอาการเจ็บท้องนะครับมีอาการเจ็บท้องแล้วก็ เอ่อ ถ่ายนะครับถ่ายผิดที่ผิดทางนะครับ ก็คือปกติเขาจะบ่ถ่ายทางนี้นะครับเขาจะ ถ่ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อนี้เก็บท้องนะครับ เก็บท้องนี่นะครับยกแข้งยกขานะครับ อาการเริ่ม บ่งบอกนะครับนมก็เริ่ม เข่งเริ่มตึงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใด อยากจะเห็นควายออกลูกนะครับเป็นควายใหญ่สายพัฒนานะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามไว้เลยอีก ไม่นานเกินรอท่านจะได้เห็นนะครับ มาชมไปพร้อมๆกันสำหรับควายออกลูกเป็นสายเก้าเจริญนะครับพอจะเป็นเจ้า เอกตาดทองนะครับเป็นลูกชายของ เอ่อเก้าเจริญนะครับ นี่นะครับกระโพกเริ่มหลูบลงนะครับ เริ่มต่ำลงอวัยวะเพศต่ำลงนะครับ เริ่มเงื้องหางนะครับเริ่มเงื้องหาง นะครับ มีอาการเจ็บท้องนะครับ นี่นะครับ สำหรับควายใกล้ออกลูกจะเป็นอาการ ประมาณนี้นะครับ อาการจะเป็นแบบ เงื้องหางเดินบิดไปบิดมาเพราะว่าลูกเขา เริ่มอวยนะครับเริ่มอวยนะครับ ก็วันนี้นะครับ สถานะท้องก็ สิบเดือน ยี่สิบห้าวันนะครับสิบเดือนยี่สิบห้าวันนะครับ ก็ในเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ลูกของเจ้า เอกตาดทองนะครับหลาน เก้าหลานของเก้าเจริญนะครับ ควายใหญ่พอพันธุ์นะครับ ระดับ แชมป์หลายสมัยนะครับ ที่จ่ายลูกมีผลงานมากมายในประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับลูกเขาจะเป็นตัวจังใดนะครับ มาติดตามนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากกดติดตามนะครับดูผลงานนะครับการจ่ายลูก ของแม่มะลินะครับเป็นลูกตัวที่สองนะครับควายไทยสายพัฒนานะครับ ตัวแรกก็คือ น้องมาลัยนะครับน้องมาลัยนี่ เป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่อายุตอนนี้ก็สิบสี่เดือนแล้วสำหรับ น้องมาลัยนะครับ ความสูงก็ร้อยสามสิบแล้วนะครับ ถือว่าการเจริญเติบโตการจ่ายลูก ดีเลยนะครับ แล้วก็มาติดตามตัวต่อไปนะครับ ว่าจะเป็น ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ อยากทายนะครับ อยากทายเล่นๆนะครับ ว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย ลองคอมเมนต์มานะครับ ลองคอมเมนต์มานะครับ ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนคลอดลูกนะครับ ผมจะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้าเขาคลอดยามกลางเว็นนะครับ ถ้าคลอดยามเว็น ท่านจะได้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับ ควายออกลูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาการก็ชัดเจนแล้วนะครับ ก็ กระโพกเขาเริ่มหลูบลงเริ่มต่ำลงนะครับ นี่นะครับ กระโพกเริ่มต่ำลงดากต่ำลง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ